ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นท่านครับผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นท่าน ของรางวัลผมอยู่ในไหครับของรางวัลอยู่ในไหรอท่านมาจับมาดวงเอาไปเพียงแค่20 บาทเท่านั้นเองในไหผมมีทุกอย่างครับในไหมีทุกอย่างบัตรคิวหมายเลข11ครับชูบัตรเลย
วัดสระจันทร์ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ
ของรางวัลผมอยู่ในไหครับของรางวัลอยู่ในไหรอท่านมาจับมาดวงเอาไป
งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต
หมายเลข10ครับชูบัตรมาเลย
ลุงป่องมงคลโคราชมาซ้ำในงานกลางคืน
ท่านใดมาก่อนครับ ขออนุญาตนะครับขยับมาด้วยครับขยับมาด้วยอยู่ไกลเดี๋ยวผมมองไม่เห็นหมายเลขคิว
กลางวันไม่เห็นแสงสีเสียงสวยขนาดนี้ มาซ้ำกลางคืนเลยครับ
มันเป็น character ครับถามว่าผมใส่หมวกทำไมเป็น character นะครับ ใช่มันเป็น character ส่วนตัวครับมา ถือบัตรคิวมารอรับฝั่งนี้เลยถือบัตรคิวมารอรับฝั่งนี้เลยครับ มาเลยครับถือบัตรคิวมารอรับฝั่งนี้เลยครับพวกใครมาโชควันเลย
พูดนะ
ผมเอารางวัลต่อครับมา
มาโยมมา
ขยับมาเลยบัตรคิวหมายเลข1ครับชูบัตรเลยครับหมายเลข1ชูบัตรคิวเลย
เมียมาใส่จะได้
บัตรละ20 บาทครับบัตรละ20 บาท2มือรวมกระเป๋า2เท้าต้องรีบก้าวเข้ามาอย่ามัวรอช้าครับของรางวัลมากมายรอท่านอยู่
ทั้งคู่
ไม่ว่าจะเป็น
มา
จักรยานคันเล็กคันใหญ่นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด
มา
ตู้เย็นหม้อหุงข้าวพัดลมเครื่องซักผ้า
ไอ้แจกโอ้
เรามีทั้งนะครับชุดที่นอนชุดผ้าห่มกันหนาวครับมีหมดทุกอย่างครับวันนี้
สองอะไรสองขัน
ของรางวัลผมอยู่ในไหของรางวัลอยู่ในไหครับ
ไปโยมใส่เสียกันเถอะ
เราต้องมาจับมาดวงเอาไป
ทองเอลิกู้
อยู่ในไหครับ
โยมชอบเกียร์บาส
ผมใส่ไปแล้วนะครับอย่าหาว่าผมไม่ใส่นะครับแต่ว่าไหไหนผมไม่บอกไหไหนไม่บอกครับ
เอาเงียบทำไม
เราต้องมาเสี่ยงโชคเสี่ยงทายมาจับมาลุ้นเอาเองมา
เอา
บัตรคิวหมายเลข14ครับชูบัตรเดินเข้ามารับเลย14หมายเลข14ชูบัตรเดินเข้ามาเลยเรียนเชิญฝั่งนี้เลยครับ 14ถือบัตรเดินเข้ามาเลยครับถือบัตรเดินเข้ามาเลย
มาบอกเอาใส่บาตร เดี๋ยว
มาชูบัตรมาเลยครับ14ครับรอให้เขาด้วยครับมารับของจากน้องได้เลย
ใส่บาตรสำคัญนะเอาตังใส่บาตร
เดี๋ยวผมอ่านก่อนหมายเลขอะไรพี่
พระมาอยู่ทุบบาทเอาตัง
หมายเลขบัตรคิวหมายเลข2ครับชูบัตรมา
เอามาที่
หมายเลข 2มารับผ้าห่มเลยครับหมายเลข12หมายเลข2ครับ หมายเลข2นะขอบคุณพี่มากนะครับรับผ้าห่มกันหนาวกลับบ้านนะครับวันนี้
ที่ยึดกำไรจากอาจารย์ อะไรต่อ เดี๋ยวนึกก่อน
ยิบกันเลยแต่ตาก็ให้โยมให้โยม
ให้โยมให้โยม
ฟังไม่ทันครับ
ให้โยมได้กำไรให้โยมมีกำไร
หมายเลข10 ครับบัตรคิวหมายเลข 10ชูบัตรมาเลย
กำไรสองต่อสามต่อ
ขอบคุณพี่มากนะครับด้วยคุณสวัสดิ์ของเรา
อันนี้โยมอะไรนี่ใส่วิดีโอนี่
รับผงนัวกลับบ้านครับรับผงนัวกลับบ้าน
นั่นเลย
บัตรคิวหมายเลข22ครับชูบัตรเดินเข้ามาเลย22เรียนเชิญคุณพี่ฝั่งนี้เลยครับรับของกับน้องได้เลยมารับของกับคุณน้องได้เลยบัตรคิว รอช้าครับอย่ามัวรอช้าของมันมากมาย รอท่านอยู่
สาธุ โยมหาทองโยมหนึ่งเด้อ
บัตรละ20 บาทนะครับบัตรละ20 บาทสำหรับล้วงไหพาโชคท่านได้ทำพิธีปิดทองเสร็จแล้วนะครับ อย่าเดินเรื่อยเดินผ่านอย่าเดินเรื่อยเดินผ่านครับอย่าเดินเรื่อยเดินผ่าน สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้ารีบก้าวเข้ามา ของรางวัลมากมายรอท่านอยู่นะครับสำหรับล้วงไหพาโชคของรางวัลผมอยู่ในไหครับ ในไหผมมีทุกอย่างครับในไหมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจักรยานตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมหม้อหุงข้าว มีทุกอย่างจริงๆมีทุกอย่างจริงๆรถไฟฟ้าก็อยู่ในไหครับ เอาแล้วมาคือบัตรคิวมาฝั่งนี้เลย คือบัตรคิวมาครับบัตรคิวมาครับคือบัตรคิวมา ต่อครับต่อดูบัตรคิวมาฝั่งนี้นะครับดูบัตรคิวขยับมาเลยมาฝั่งนี้นะครับดูบัตรคิวมารับรางวัลฝั่งนี้เลย บัตรคิวหมายเลข6ครับ หมายเลข6ดูบัตรเลย ดูบัตรมา อะไรที่เรารับของเราฝั่งนี้นะครับบัตรคิวนี้เลย บัตรคิวหมายเลข20ดูบัตรเลย20ดูบัตรมาเลย ตอนนี้ เอาจักรยานหมายเลข21ด้วย จักรยาน21จักรยาน11ถูกต้องครับจักรยาน11ถูกต้องครับมายกจักรยานมา ยกจักรยาน11มาครับยกจักรยาน11มา ยกจักรยาน11มาให้ผม คณะกรรมการครับยกจักรยาน11มาให้ผมครับ ยกจักรยาน11มายกจักรยาน11มา บัตรคิวหมายเลขอะไรผมยังไม่บอกนะครับยกจักรยานคันที่11มาจับได้แล้วนะครับ บัตรคิวหมายเลข4ครับมารับของรางวัลด้วย เตรียมดูบัตรคิวได้ครับเตรียมดูบัตรคิวได้ บัตรคิวหมายเลข24ครับ24 24 จักรยานกลับได้แล้วครับจักรยานกลับได้ บัตรคิวหมายเลข24
เอ๊ะมันคือตัวอะไรน้องใบเฟิร์น เนี่ย
ถ่ายรูปด้วยครับถ่ายรูปด้วย มา
โอ้ขอยามช่วยมาไม่อะไรกันใจช่วย
ชูหมายเลข6หมายเลข6ชูบัตรมา หมายเลข6 นั่งดูนะครับ
ขอบพระคุณทุกคนทุกท่าน เอาลุงลง มา
หมายเลขที่2เลย
พ่อก็นั่ง ตามมาลงไหน ไหน ไหน เดินไปไหน
ปิดทองก่อนค่อยออกมาเดินเที่ยวไป
หมายเลข2ครับที่บัตรทองครับเราไว้ครับหมายเลข2
ยังไม่ได้นะน้อง
เมื่อคิวของท่านมาแล้วขอให้ทำแถวนี้เลย มาถึงคิวที่
อะไร
นี้เลยนะครับมาคิวรถไฟเนาะ
หัวใจ
ใครมาแล้วขยับมาเลยครับที่บัตรคิวได้บัตรเลยขยับมาเลยครับ แล้วก็ทั่วๆครับคุณครับขยับมาเลยขยับมาเลยครับบัตรคิวหมายเลข24แล้วขอลูกมาก่อน บัตรคิวหมายเลขไหนครับหมายเลข3คิวบัตรคิววิ่งเข้ามารับเลย หมายเลข3คิวบัตรคิววิ่งเข้ามารับเลยครับ
ก็อะไรกัน เอาบางทีดักไปประตูหน้า ใช่ พอบ้านออกประตูหลัง
สองมือรวมกระเป๋าต่อไปก้าวเข้ามา
นั่นเองนั่นเอง ดักทั้งประตูหลังทั้งประตูหน้า
อย่าดูเรื่อง
ใช่
อยู่เนี่ย
ขอบคุณแต่กำไรยัง
มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
ได้แล้ว
ออกของต่อไปเลย
นี่นะเรียก โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ นี่ยาวมาไกลเลยนี่
ครับ ชูบัตรเข้ามาเลยครับ
โอ้
17 ครับ 17 17 ชูบัตรเข้ามาเลย 17 17 ครับ ชูบัตรเข้ามาเลย
มีการเที่ยว
มาด้านนี้เลยครับคุณพี่ เชิญด้านนี้เลย 17 นะครับ 12 เลย 13 ชูบัตรเข้ามาเลย หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 ชูบัตรเข้ามาเลย ชูบัตรเดินมาเลยครับ ชูบัตรเลย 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 หมายเลข 9 หมายเลข 6 ครับ ขอโทษครับ หมายเลข 6 ครับ ชูบัตรเข้ามาเลย หมายเลข 4 ครับ
เลนมันมัวหรือเปล่า แสงมันไม่ได้
ทำไมมารอครับ ขอรอครับ ฝั่งนี้เลย ขยับมาเลยครับ ขยับมา ขยับมาครับ ผมจะได้มองเห็นว่าขยับมา
วัดสระจันทร์ ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ งานมีไปถึงวันที่ 7 มกราคมนะครับ 12 วัน 12 คืนกับการผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ถ่ายทำโดยลุงป่อง มงคล โคราชครับ เรื่องไฟเนี่ยอลังการเลยครับ งานวัดนะครับ ไม่มีใครเกินครับ ผมอยู่มานานในวงการนี้นะครับ เจอวัดนี้ต้องมาซ้ำในตอนกลางคืนนะครับ เห็นแสงสีเสียงชัดเจนนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการสมชื่อนะครับ วัดสระจันทร์ ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มาแล้ว ถึงวันที่ 7 มกราคม 69 ครับ 12 วัน 12 คืนครับ